เจ๊มันวิ่งแล้วมันวิ่งแล้ว
ไม่เล็กตัว
โอ้โห
เล็กก็ไปดิ
เหยื่อตัวเท่าฝ่ามือตัวนี้จะเล็กก็ไม่รู้ยังไง
ไม่เล็กก็เล็ก
ไม่เล็กหรอ
ไปขนาดนี้จริง
วิ่งวิ่งอย่างเดียวเลยวิ่งออกอย่างเดียวเลยอะ
ผมว่ามันเบาๆก็เลย
สู้ๆเขาลูกพี่
แล้วแล้วแล้ว
อยู่แล้วอยู่แล้วอยู่แล้วย้ายมันลงย้ายมันลง
กูจะลงน้ำมาที่ตัว
โอ้มันวิ่งออกอย่างเดียวเลยอะ
เราไม่นืดกึกเลยนะมันนืดนะ
พี่เอ๊
ใหญ่นะตัว
ไอ้ที่เราคุยกันน่ะให้มันลากหมดสปูนนะ
กบของกูนะใหญ่ตัวเล็ก
อย่าได้ยอมอย่าได้ยอม จะนั่งกินเหล้าสบายๆซะหน่อยเอาซะแล้ว
ว่าตัวเล็กดึงขาเถอะ
<laughs> พอ
ทิ้งว่าไม่ใหญ่วิ่งสวนอยู่มันอยู่บนผิว